สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะจะมาเรื่องไปส่งรถให้กับลูกค้าทางอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะคันนี้ก็ได้เปิดขายนะคะ เป็นรถอีแต๋นซิ่งมือสองขายในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ เป็นราคาเฉพาะโค้งนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปติดตั้งเครื่องให้กับลูกค้านะคะ การติดตั้งเครื่องนี้เขาก็ติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าก็มีเครื่องพร้อมแล้วนะคะ เป็นเครื่อง สิบเอ็ด แรงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการติดตั้งเครื่องให้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปทดลองขับนะคะ รถอีแต๋นซิ่งมือสองในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนี้ได้อีหยังแน่นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นกระบะไม้นะคะ เป็นกระบะเดิมเลยนะคะ ที่มาจากเจ้าของเก่านะคะ ส่วนช่วงล่างนะคะ เราก็มีเช็คให้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ระบบไฟก็ยังไม่ได้นะคะ ให้ลูกค้าไปติดตั้งระบบไฟเองนะคะ ระบบเบรกคลัตช์เกียร์แล้วก็มีการเช็คให้ไปพร้อมนะคะ คันนี้ก็พร้อมใส่งานเลยนะคะ ก็ขาดแต่ระบบไฟนะคะ อันนี้ก็จะพาไปทดลองขับกันนะคะ ระบบเบรกดีมากเลยนะคะเฮาเช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ราคานี้นะคะมีไม่บ่อยนะคะ นานๆทีมานะคะ ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถอีแต๋นซิ่งในราคานี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ รอลูกค้าเอามาเทิร์นที่อู่ก่อนนะคะเฮาจะเปิดขายอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะมีมือสองอยู่ในราคาเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ